สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านของบ้านหว้านตำบลหว้านคำอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษหมู่บ้านนี้มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เป็นเมืองเก่าโบราณ หรือว่ากู่แก้วสี่ทิศนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสวนลิงนะครับ หรือว่าดงลิงบ้านหว้านคำนั่นเอง เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมวัดนะครับ วัดบ้านหว้าน นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดของวัดบ้านหว้านตำบลหว้านคำอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของอำเภอราษีไศลนั่นก็คือกู่แก้วสี่ทิศนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเป็นสวนลิง หรือว่าดงลิงบ้านหว้านคำนะครับ ซึ่งมีลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ โอ้ มีต้นยางขนาดใหญ่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับ บ้านหว้านคำนะครับ บ้านหว้านตำบลหว้านคำอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ เนี่ยนะครับ วัดพระธาตุกู่แก้วนะครับ ขวามือก็เป็นโรงเรียนบ้านหว้านรัฐราชนุกูลนะครับ โรงเรียนบ้านหว้านนะครับ ขวามือ ติดกับสวนลิงเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับเลี้ยวเข้าไปดูตรงสวนลิงนะครับ เขาเรียกว่าเมืองลิงเลยนะครับ ตรงนี้ วันนี้ยังไม่เห็นลิงนะครับ วันนี้ นี่ครับ มีแต่คนมาเลี้ยงควายนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในจะมีอีกนะครับ โอ้ นี่ไงครับ ลิงอยู่ตรงนี้ครับนี่ <laughs> นี่ไงครับ ลิงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือสวนลิงบ้านหว้านคำนะครับ มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านชมลิงนะครับ สวนลิงบ้านหว้านคำครับ โอ้ ตัวใหญ่ทีเดียวครับ